เราได้รับบาดเจ็บอย่างไร บาดเจ็บหกสิบคน บาดเจ็บสาหัสสิบหกคน ไม่ตาย ฉัน Animal Husbandry แล้วพวกเขาล่ะ พวกเขาไม่ได้ตาย ไม่เจ็บเหมือนกัน แน่นอนว่าเป็นทหารผ่านศึกที่อยู่ในสนามรบ พลังการต่อสู้นี้เทียบไม่ได้กับทหารเกณฑ์เหล่านี้จริงๆ ใช่พวกเขาทั้งหมดเป็นหนึ่งในพัน เสาหลักของแต่ละจังหวัด ศพทั้งหมดถูกฝังอยู่ในที่เกิดเหตุ ทำไมมีอะไรอีกไหม พี่ใหญ่ยังมีทหารยิงเหลืออยู่อีกหลายร้อยนาย ไม่ได้อยู่ในสถานที่ แขกของพวกเขาหมายความว่าน่าเสียดายที่ข้าแค่คิดห้าร้อยห้าสิบห้าทำให้พวกเขาเร็วขึ้น อย่าให้พวกเขาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้ แขกของเราสามารถไปได้หากต้องการ ฟาโรห์คุณเป็นผู้รับผิดชอบในการตกแต่ง ไม่สามารถทิ้งสิ่งมีชีวิตไว้ได้ฝ่าบาทต้องตัดสินใจแทนรัฐมนตรีคนเก่า หัวหน้าครอบครัวลูกของเราพาทั้งครอบครัวกลับบ้านเกิดเพื่อเยี่ยมญาติ ไม่มีข่าวคราวจากเมืองฉางอาน ชีวิตไม่เห็นคนตายไม่เห็นศพ หัวหน้าครอบครัวลูกของเราเป็นคนซื่อสัตย์ ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความเมตตา ไม่เคยทำให้ใครขุ่นเคือง ฉันจะเกลียดสิ่งนี้ได้อย่างไร ฝ่าบาทต้องตัดสินใจแทนเรา ลุงเซี่ยเมื่อวานคุณเข้าเมืองดึกมาก ไปทำไม หลานชายคนโตควรรู้ ฉันถูกลอบสังหารเมื่อไม่นานมานี้ อยู่ในอาการโคม่า ฉันเพิ่งตื่นและไปที่ค่ายทหารเพื่อดูแลการฝึก ฝ่าบาททรงมอบราชองครักษ์ให้ข้าฝึก ไม่สามารถละเลงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าอย่างนั้นก็ไม่สายเกินไป นี่อยู่ในอาการโคม่ามาหลายวันแล้ว มากเกินไปที่จะจัดการกับ ยุ่งมาก โดยวิธีการที่อาจารย์ซัน การสอบสวนคดีของฉันเป็นอย่างไรบ้าง ทุกคนในวัดต้าหลีกระจัดกระจาย ยังไม่มีความคืบหน้า แต่เราจะไม่ยอมแพ้ ตรวจสอบให้แน่ใจ วัดตาลีควรให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับการหายตัวไปของหัวหน้าตระกูลหลู ฝ่าบาทวัดตาลีของเราชอเจียววัวพาร์ตเมนต์คดีนี้ ได้ส่งทุกคนออกไปแล้ว ไม่มีใครมีกรณีการหายตัวไปของครอบครัวชอลูจริงๆ จากนั้นส่งมอบให้กับแชงเงินเคาน์ตี้ยอแชแชงเงินออเดอร์ไม่มีสิทธิ์คุณทำได้ ต้องรีบทำ โปรดวางใจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและผู้ใหญ่ของคุณ เชียววนจะออกไปทั้งหมด มาที่นี่ก่อนสำหรับกรณีนี้ เชียกัวกองเป็นผู้ปฏิรูปเรือน้ำ คุณคิดว่าไง พวกเขาทั้งหมดฟังคุณ ฉันเห็นด้วย ภาษีเอามาจากประชาชน ใช้สำหรับคน การเพิ่มภาษีเป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชน ฉันเห็นด้วยทั้งสองข้าง เชียกัวกอง คุณได้พิจารณาระบบภาษีใหม่อย่างละเอียดแล้วหรือยัง หนึ่งร้อยเสมอยี่สิบเคยเป็นหนึ่งร้อยเสมอสอง นี่เพิ่มเป็นสองเท่าสิบเท่า ใช่กุ้งกัวกอง หนึ่งร้อยวาดยี่สิบ อุตสาหกรรมจำนวนมากในครอบครัวของคุณประสบความสูญเสียมากที่สุด ต้องคิดให้ดี พวกคุณทุกคนมีธุรกิจที่ยอดเยี่ยม กินและดื่มโดยไม่ต้องกังวล ทำไมต้องขี้เหนียวขนาดนี้ ล็อบบี้นี้ยังมีคนกินไม่พออีกเยอะ นั่นคือคนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศาลจะสนับสนุนพวกเขาโดยไม่มีเงินได้อย่างไร ปีไหนที่ไม่มีใครอดตายและแข่งตาย กุ้งโบกงเก็บภาษีแบบนี้ เรากำลังจะอดตาย ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าการทำธุรกิจขาดทุน ทำไม่ได้อา ศาลจ่ายภาษีเงินเดือนให้คุณ ดูผู้ใหญ่ของตระกูลซันฟูและมาสเตอร์มาโจ คุณมีชีวิตที่ดีโดยไม่ต้องทำธุรกิจหรือไม่ แย่จริงๆ มีเพิงบรรเทาสาธารณภัยในเมืองฉางอาน พวกคุณสามารถไปทานอาหารเย็นที่นั่นได้ อดตายแน่นอน คุณเป็นเสาหลักของศาล ฝ่าบาทจะไม่ปล่อยให้คุณอดตาย คินชูเบาเชื่อฟัง ตอนท้ายจะอยู่ใน ชีวิตของฉันได้นำมาหนึ่งหมื่นตัว ร่วมมือกับทิศทางการปฏิรูปภาษี ฉันจะให้เครื่องประดับนี้แก่คุณ ใครเจอบล็อก ตัดได้ก่อนแล้วค่อยเล่น เห็นดาบเล่มนี้ราวกับว่าฉันอยู่ที่นี่ เจ้าชายและนายพลสามารถฆ่าได้ ผู้บัญชาการคนสุดท้าย คุณต้องร่วมมือกับกลิ่นหอม ทุกคนได้ยินคำพูดของฝ่าบาท ชินรู้จักทุกคน มีมิตรภาพเป็นข้าราชการในราชวงศ์เดียวกัน แต่ฉันไม่รู้จักคุณด้วยดาบเล่มนี้ในมือของฉัน ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ฉันถูกยกขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผนึกเจ้าชาย ดังนั้นฉันจึงเป็นบุตรเขยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ควรเป็นตัวอย่าง ทิศทางพรุ่งนี้โปรดไปที่บ้านของฉันเพื่อตรวจสอบบัญชีก่อน ไม่ใช่แค่ฉันเป็นคนแรกที่จ่ายภาษี ต้องขึ้นภาษีเดิมทั้งหมด เจ้าชายกุ้งเป็นคนชอบธรรมและน่าเกรงขาม ฟางชื่นชม ฉันหวังว่าคุณทุกคนสามารถเรียนรู้จากบ้านสาธารณะของประเทศกุ้ง งานนี้ทำง่าย เอาล่ะ น้ำขึ้นน้ำลง ปลอบพิซซ่าหนึ่ง ฮีโร่ ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของเมื่อวานเป็นอย่างไร กลับไปที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลูโกพาเลส พวกเขายังส่งคนไป ลูกชายของพวกเขาพาคนไปที่นั่นเป็นการส่วนตัวด้านข้างไม่เหลือปากสด
การสังหารหมู่ที่
ทรัพย์สินของครอบครัวทาสที่ถูกฝังอยู่ในที่เกิดเหตุ พวกเขาทั้งหมดถูกส่งไปยังหน้าผาของมณฑลฉางอานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย มันทำได้ดี อายุน้อยและไม่โลภเงิน หายากโอเค ถอยไปฝ่าบาท มีอะไรอีกไหม The Lady of the Slave มีเด็กกี่คนที่เกี่ยวข้อง Cheng Animal Husbandry ทำนายว่าบาวเลนและแฟงหยายเข้าร่วม เคนฮวายดาวและ Blind Forbidden City ไม่ได้เข้าร่วม นักความเป็นจริงของเด็กคนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับการป้องกันการประคบประหงม เขายังคิดถึงลูกสาวของฉัน คนที่มีทิศทางที่ดี วิธีการสอนลูกใช้เช่นนี้ สินสอดทองมั่นเจ้าหญิงแก่ลดลงครึ่งหนึ่งทำไมอาจารย์จางถึงมาหาฉันเมื่อเขาว่าง ฉันต้องมาเมื่อฉันไม่ว่าง คุณไร้ความสามารถและโหดเหี้ยมในการประกาศพนักงานเสิร์ฟ ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่ง ตั้งแต่ยังไม่เคยไปสักที นี่คือการไถพรวนในฤดูใบไม้ผลิทันที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจอลี่ต้องเตรียมพิธี คุณจะประกาศในวันพรุ่งนี้ ดูว่าสามารถปรับปรุงเครื่องมือการเกษตรได้หรือไม่ ยังทำให้พระเนตรของพระองค์เป็นประกาย เชิญจะไปพรุ่งนี้ พี่ชาย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อพวกคุณทำงานเสร็จเมื่อวานนี้ ไม่มีพี่สาวหมายถึงอะไร ฉันได้ยินมาว่าลัทธิของจือมีเด็กผู้หญิงหลายคน คุณไม่มีพี่ชายคนนั้นที่เป็นอย่างนั้นเหรอ พี่ชายฉันเชื่อ ไม่ดูตอนกินพี่บอลินา สิ่งที่ไม่มีคือ เขากล้าดียังไงมาอยู่กับลุงของฉัน ทำสิ่งนี้ต่อหน้าพี่ชาย พี่ชายอย่าลืมช่วยฉันดูเขา ไม่น่าแปลกใจที่อารมณ์ของยี่ไคบอลเลนสามารถจับได้ พระเจ้าค่ะเราจะเริ่มตรวจสอบได้ที่ไหน ลองดูสิทุกคนที่มีสายตาที่เฉียบแหลมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตรวจสอบสิ่งที่เราออกมา แค่แกล้งทำเป็นโอ พระเจ้าค่ะเราควรกลับไปไหม ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว ปิกนิกที่นี่ถ้าคุณไม่กลับไป ทุกคนกินอิ่มนอนหลับ ตื่นมาก็กลับบ้าน พรุ่งนี้เราจะทำการสอบสวนคดีต่อไป ท่านหลอดธัญพืชทั้งแปดนี้ถูกย้ายมาที่นี่ในวันนี้ พรุ่งนี้จะไม่มีแล้ว ฉันจะกลับไปแคนาดากังฟูทีหลัง ไม่มีแล้วเหรอ ปลายจีไม่ต้องกังวล หลอดพอแน่นอน ไม่กี่วันที่ผ่านมาเราทุกคนออกไปปิกนิก